สวัสดีครับ ร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้รีวิว 34 แรงครับผม สภาพพร้อมใช้งานครับผม คันนี้เครื่องดีมากครับ ไม่เผาหัวครับผม ยางสวยสี่เส้นครับผม รถไม่มีเล่มนะครับ รถไม่ได้แจ้งจดทะเบียนครับผม ด้านหน้ากอเกษตรครับ ขึ้นเร็วลงเร็วแน่นอนครับผม ยางหลังดอกยังเหลือเยอะครับผม ใช้กันยาวๆเลย ผานหลังเป็นผาน 6ครับผม ตราช้างครับผม 226D Heavy หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่ครับ รถสตาร์ทติดง่ายครับ ด้านหน้าขึ้นเร็วลงเร็ว หางหลังไม่กระตุกครับผม ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับ สภาพพร้อมใช้งานครับผม ท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับผม คันนี้อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง ราคาเบาๆครับ อยู่ 159,000 บาทครับ 159,000 บาท รถไม่ได้แจ้งจดทะเบียนไม่มีเล่มครับผม ท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้ครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ